สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะ Ender Gamer นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีปั๊มเพื่อนนะครับในไลน์กันนะฮะ แต่ไม่ได้ปั๊มแบบค้นหาทาง ไอ ดี นะฮะ ใช้โปรแกรมนี้ นี่นะฮะ โอเคเขาได้ใน Play Store นะเขียนเขียนตามนั้นเลย โอเคนะฮะ ก็ ก็เข้าไปเลย นี่ จะอย่างนี้ก่อน เนี่ย อันนี้ ถ้าคุณกดไปมันจะมีช่อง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 ให้นะแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยแนะนำนะครับ ช่อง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 ไปเรื่อยๆ แต่บางอันมันจะเต็มนะฮะ แต่ผมเอาในนี้เนี่ยสอนพวกนี้เนี่ย เนี่ยเอา double สองอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่เต็มนะฮะ แต่บางอันก็ค้นหาไม่เจอนะครับ เน็ตกากชิบหายเลยฮะ ตอนนี้ โอ้มาละ อันนี้ผมไม่ มันไม่เจอ มันเขาเลิกใช้นะ อันนี้เจอแล้ว อันนี้ผมเพิ่มแล้วนะ อะไรเนี่ย <coughs> เพิ่ม เต็มเปล่า เต็มไหมเนาะ เต็มฮะ มันอันมันก็เต็มแล้ว แต่บางอันก็ยังนะครับ ไม่เต็ม อ่า โอเค เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้ยาวมาก ก็เพิ่มสำหรับใครที่เล่นเกมเศรษฐีนะครับ ก็สามารถปั๊มได้นะฮะ นี่นะฮะ โอเค ไปเรื่อยนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะให้ชื่อแอปข้างล่างเลยนะฮะ หาดูได้ใน Play Store นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ